วันนี้เราจะพบกันในหัวข้อที่สำคัญอีกหัวข้อหนึ่งครับเราเรียกเป็นภาษาไทยว่าเส้นแนวโน้มนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านต้อนรับเข้าสู่รายการ Forex GURU by CoachZay นะครับวันนี้เราจะพบกันในหัวข้อที่สำคัญอีกหัวข้อหนึ่งครับเราเรียกเป็นภาษาไทยว่าเส้นแนวโน้มนะครับภาษาอังกฤษก็คือเส้น Trend Line นั่นเองนะครับซึ่ง Trend Line เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ถ้าถามโค้ชนะครับจากประสบการณ์ในการเทรด Forex มา 5 ปีกว่า 6 ปีเนี่ยโค้ชบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับสำหรับคนที่อยากจะประสบความสำเร็จในการเทรด Forex ครับต้องรู้จักเส้น Trend Line เส้นแนวโน้มเพราะงั้นเข้าใจนะครับว่า ถ้าเราอย่างเอาง่ายๆครับถ้าเปรียบเทียบกับการทำธุรกิจเนี่ยเราจะบอกว่าวันปีนี้ถ้ามีคนถามว่าปี 2564 เนี่ยเราจะต้องทำธุรกิจแนวไหนเขาก็บอกว่าคุณต้องดูเทรนด์ของโลกใบนี้ก่อนว่าปัจจุบันนี้เทรนด์มันไปทางไหนเข้าใจครับว่าเทรนด์ยังเทรนด์มันไปทางไหนคือแนวโน้มของเศรษฐกิจโลกแนวโน้มของสภาพแวดล้อมมันไปทางไหนยิ่งเจอสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ระบาดทั่วโลกเนี่ยเราต้องทำธุรกิจแนวไหนถึงจะรอดนะครับถึงจะรุ่งในช่วงปี 64 อันนี้เขาเรียกว่าคำว่าเทรนด์ของโลกเพราะงั้นการที่เรารู้เทรนด์มันก็ทำให้เราอยู่รอดได้งั้นวกกลับมาในตลาด Forex หรือในกราฟ Forex เช่นกันครับถ้าเราสามารถวิเคราะห์เรื่องราวของแนวโน้มของกราฟได้หรือเทรนด์ของกราฟได้เราก็จะรู้ได้ทันทีเลยว่ากราฟคู่นี้ในเวลานี้เนี่ยเราควรจะออกคำสั่ง buy หรือ sell หรือเราควรจะรอไปก่อนอย่าเพิ่งออกคำสั่งถ้าเรามองกราฟแล้วก็มองหาเทรนด์ได้แม่นยำชัดเจนเราก็จะสามารถทำกำไรกับมันได้นะครับเดี๋ยววันนี้โค้ชจะเริ่มต้นจากกราฟนะฮะเอากราฟคู่เดิมของเราแล้วกันคู่ EUR USD เลยนะครับอ่ะกราฟมานะครับเนาะเราจะดูกราฟของคู่ EUR USD หรือ EU จริงๆแล้วเราดูได้กราฟได้ทุกคู่นะครับเข้าใจนะครับกราฟ Forex หรือกราฟหุ้นทั่วไปได้หมดเลยไม่จำกัดแค่คู่นี้คู่ไหนก็ได้หรือว่าเป็นกราฟที่ไม่ใช่ Forex เป็นกราฟตลาดหุ้นนะครับของบริษัทไหนก็ได้หมดเลยก็ใช้การวิเคราะห์กราฟแบบนี้และเรื่อง trend line นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นในตลาดหุ้นเป็นอย่างมากเพราะงั้นคนที่มาใหม่เลยเอี่ยมๆเลยนะครับมาฟังคลิปนี้อยู่เนี่ยท่านโชคดีมากรู้ไหมเพราะว่าท่านจะได้เข้าใจคำว่า trend line ตอนนี้เลยในช่วงเวลาที่ไม่ยาวจนเกินไปโค้ชสรุปให้สั้นๆง่ายๆและเข้าใจง่ายไม่พอครับท่านจะสามารถที่จะหาจุดทำกำไรกับ trend line ได้ด้วย แต่ย้ำอีกครั้งนะครับว่าทุกๆความรู้ที่โค้ชสอนใน Forex GURU เนี่ยในแต่ละบทแต่ละบทแต่ละคลิปแต่ละคลิปเนี่ยต้องใช้ ผสมผสานกันเนื่องไหมครับอย่าใช้ความรู้แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับเพราะโค้ชเคยทำมาแล้วครับโค้ชเคยมีความรู้เรื่องของอะไรแนวรับแนวต้านนะครับและโค้ชก็เอาแนวรับแนวต้านไปทำกำไรในตลาด Forex นะครับและโค้ชก็มีความรู้เรื่องของ trend line แหละและโค้ชก็เอาความรู้เรื่อง trend line pure ๆเลยนะเรื่องเดียวเลยไปทำกำไรในตลาด Forex แต่สุดท้ายครับโค้ชลองเอาเส้นแนวรับแนวต้านเส้น trend line และความรู้อื่นๆเอามาร่วมกันเป็นระบบและเอาไปหาจังหวะเข้าออเดอร์ buy sell ในตลาด Forex ปรากฏว่าประสิทธิภาพและผลลัพธ์นะครับของการใช้ความรู้นะครับนะมาผสมผสานกันเป็นระบบในการเทรดหลายๆเหตุผลนี่นะครับได้ผลลัพธ์ดีกว่าการใช้ความรู้แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามครับการเรียนรู้นั้นเราต้องค่อยๆเรียนรู้ไปทีละเรื่องทีละเรื่องนึกออกไหมครับถ้าเราเรียนพอเราเรียนครบทุกเรื่องแล้วเราลองเอาทุกเรื่องเนี่ยที่เราเรียนรู้เนี่ยมาผสมผสานกันเป็นระบบนั่นแหละครับเราถึงจะเข้าใจแบบแจ่มชัดชัดแจ้งเลยและเราจะเห็นจังหวะที่จะสามารถเข้าออเดอร์ buy sell ได้เป็นอย่างดีเพราะงั้นวันนี้ครับโค้ชเปิดหน้าจอนี้นะครับคือคู่ EUR USD หรือคู่ EU ที่เรารู้จักนะครับใน time frame นะครับ H1 ก็คือแท่งละ1ชั่วโมงนั่นเองนะครับโค้ชจะเริ่มต้นที่ time frame H1 แท่งละ1ชั่วโมงแล้วจะสอนทุกคนวิเคราะห์เทรนด์นะครับของกราฟวิเคราะห์เทรนด์ของกราฟอ่ะอธิบายสั้นๆเทรนด์ของกราฟคืออะไรเทรนด์คือแนวโน้มครับ แนวโน้มว่ากราฟคู่นี้ในเวลานี้เนี่ยมันมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นถ้ากราฟคู่นี้มีแนวโน้มขาขึ้นเราเรียกภาษาอังกฤษว่า up trend หรือเรียกว่าเทรนขาขึ้นนะครับถ้าเราจะเทรดในช่วงจังหวะที่กราฟเป็น up trend นั้นแน่นอนครับโค้ชทรายแนะนำอย่างสุดหัวใจเลยว่าคุณต้องเลือกเข้าออเดอร์ buy เท่านั้นย้ำนะครับถ้าเจอกราฟอยู่ในช่วง up trend หรือเทรนขาขึ้นให้เราหาจังหวะเข้าออเดอร์ buy เท่านั้น อย่า sell เด็ดขาดเพราะการ sell ในช่วงขาขึ้นเนี่ยมันเรียกเป็นศัพท์ทางการเทรด forex เทรดหุ้นว่าสวนเทรนนะครับการสวนเทรนนั้นส่วนใหญ่แล้วโค้ชลองมาหมดแล้วครับอย่าถามนะครับว่า 5-6 ปีนี้ลองสวนเทรนมาแล้วการสวนเทรนนั้นถือว่าโค้ชพูดกันตรงไปตรงมาว่ามันไม่ยั่งยืนครับมันอาจจะได้กำไรบ้างในบางจังหวะแต่ส่วนใหญ่จะโดนลากแดกในช่วงหลังอีกมันทำให้เรารู้สึกว่าไม่คุ้มค่าแต่การที่เรารู้ว่าเทรนนั้นเป็นเทรนขาขึ้น up trend แล้วเราหาจังหวะเข้าออเดอร์ buy นั้นมันสามารถทำให้เราทำกำไรได้มากกว่าและผลลัพธ์ออกมาดีกว่านั่นเองครับอ่ะเทรนที่1เทรนขาขึ้นนะครับเทรนที่2เราเรียกว่าเทรนขาลงนะครับเทรนขาลงเรียกภาษาอังกฤษว่า down trend นะครับ down trend down trend เทรนขาลงเทรนขาลงเมื่อเรารู้ว่ากราฟคู่นี้มันกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการเป็นเทรนขาลง สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องหาจังหวะเข้าออเดอร์ sell เท่านั้น ออเดอร์ sell นะครับออเดอร์ sell เท่านั้นอย่าไป buy สวนเด็ดขาดเพราะมันจะกลายเป็นสารสวนเทรนต้องหาจังหวะเข้า sell จึงจะมีโอกาสทำกำไรกับเทรนขาลงได้ดีเพราะงั้นสรุปตอนนี้ครับ2เทรนที่ผมกล่าวถึง1เทรนขาขึ้น up trend ให้หาจังหวะเข้าออเดอร์ buy เท่านั้นจำไว้เอากระดาษปากกามาจดนะครับ2ครับเทรนขาลงหรือ downtrend ให้หาจังหวะเข้าออเดอร์ sell เท่านั้น นะครับจริงๆแล้วกราฟ Forex มีอีกเทรนหนึ่งครับเขาเรียกว่ากราฟ sideway นะครับกราฟ sideway เป็นยังไง sideway ดูมือโค้ชครับ sideway คืออย่างเงี้ยเด้งดึงเด้งดึงเนี่ยซิกแซกเนี่ย นะครับกราฟเด้งดึงเด้งดึงสูงบ้างต่ำบ้างสูงบ้างต่ำบ้างเด้งดึงดึงขยายไปในแนวกว้างนะครับขยายตัวออกแนวกว้างเด้งดึงเด้งดึงเนี่ยเขาซิกแซกหรือเรียกว่า sideway จังหวะที่กราฟ sideway จริงๆแล้วสามารถเทรดได้นะครับในช่วงการ sideway แต่นะครับวันนี้โค้ชขอสรุปว่าถ้าเป็นช่วง sideway ขอแนะนำให้ลูกศิษย์ว่าอย่าเพิ่งเล่น นะครับให้เราเล่นเฉพาะช่วงที่เป็นเทรนขาขึ้น uptrend และก็เล่นเฉพาะช่วงเทรนขาลงคือ downtrend เท่านั้น sideway ไม่ให้เล่นข้ามนะกราฟนั้นไปก่อนเพราะว่าเรามีกราฟตั้งหลายสิบคู่นะครับเราสามารถเลือกได้นะครับเนาะไม่ต้องห่วงว่าวันหนึ่งเราจะไม่ได้เทรดครับเพราะว่าแต่ละคู่ก็บางคู่ก็ sideway นะครับบางคู่ก็เทรนขาขึ้นบางคู่ก็เทรนขาลงเพราะงั้นเรามีโอกาสเล่นได้ทุกวี่ทุกวันนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เราเข้าสู่เนื้อหาหลักครับการที่นะครับ time frame นี้คือ time frame H1 ของคู่ EU นะครับนะและโค้ชก็คำว่า H1 ก็คือว่าแท่งละชั่วโมงย้ำนะครับแท่งละ1ชั่วโมงครับอย่างขวาสุดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยขวาสุดในลูกศรชี้นะครับทุกคนดูครับลูกศรชี้นะครับขวาสุดเนี่ย อันนี้คือเป็นชั่วโมงนี้เลยในเวลานี้เลยนะครับตอนนี้โค้ชถ่ายทำอยู่เนี่ยตอนนี้คือเวลา 5:07 นาทีแสดงว่าแท่งขวาสุดเนี่ยนะครับแท่งขวาสุดแท่งนี้เพิ่งเกิดขึ้น7นาทีเพราะว่าคือเราใช้ชั่วโมงละแท่งนะครับเพราะงั้นถ้าเราใช้กราฟเป็นชั่วโมงละแท่งเนี่ยสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่าใน1ช่องนะครับใน1ช่องเห็นเส้นประในแนวตั้งใช่ไหมครับพี่น้องเห็นเส้นประแนวตั้งตรงกรอบสีขาวเนี่ยที่โค้ชกรอบเนี่ยนี่คือเส้นประ1ช่องพอดีใน1ช่องก็แปลว่า1วันนั่นคือประมาณ24แท่งคือ1วันนั่นเองนะครับชัดเจนเนาะชัดเจนนะ1ช่องคือ1วันนะครับเพราะงั้นการที่เรานะครับ นะย่อกราฟให้เล็กลงอย่างเงี้ยครับการที่เราย่อกราฟให้เล็กลงเห็นไหมครับเราจะเห็นว่าบนจอนี้เราจะเห็นช่องเส้นประในแนวตั้งนะเป็นช่องประมาณนับแล้วเกิน10ช่องนะครับแสดงว่าบนจอนี้เราจะเห็นกราฟคู่ EU เนี่ยย้อนหลังไป10วันโดยประมาณ ซึ่งถ้าเราเห็นมันย้อนหลังไป10วันเราจะเห็นแนวโน้มของกราฟเห็นไหมครับพี่น้องเราจะเห็นแนวโน้มของกราฟซึ่งดีมากๆเลยครับเพราะว่าในบนจอนี้เราเห็นทั้ง3แนวโน้มครบเลยเราเห็นทั้ง3แนวโน้มครบเลยดูให้ที่โค้ชบอกแล้วกันอันแรกครับ โค้ชจะใช้เส้นนะครับกลมๆนะใครยังทำไม่เป็นนะกดตรงหน้าจอกลมๆนะครับแล้วมันจะมีไอ้ตรงนี้ขึ้นมานะครับนะเขาเรียกว่าอุปกรณ์เครื่องมือแล้วก็ time frame ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับให้เราเลือกตรงใกล้ๆตัว F เห็นไหมครับบนจอจะมีคำว่าใกล้ๆตัว F เป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมเห็นไหมครับเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมข้างล่างใกล้ๆตัว F นะกดเข้าไปครับมันจะเป็นการเรียกนะครับเส้นต่างๆอุปกรณ์ต่างๆนะครับถ้าใครยังไม่เคยโหลดอะไรเลยนะครับนะก็ กดไปตรงคำว่าเพิ่มวัตถุนะครับกดเข้าไปตรงคำว่าเพิ่มวัตถุ พอเพิ่มวัตถุปุ๊บเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเหมือนไม้บรรทัดอ่ะเหมือนเครื่องมือที่เก็บไว้ให้เราเรียกใช้นะครับมีในทุกๆ MT4 MT5 มีหมดเลยสะดวกนะครับเป็นเครื่องมือทั่วไปที่ทุกคนมีเหมือนกันหมดนะครับนะครับโอเคเส้นแนวตั้งเส้นแนวนอนเห็นไหมครับอันที่3เนี่ยเห็นไหมบนจอเส้น trend line อยู่อันดับ3นะเส้นแนวตั้งเส้นแนวนอนเส้นแนวนอนเนี่ยก็คือเส้นแนวรับแนวต้านจำได้ไหมครับนะส่วนต่อไป3เส้น trend line อันที่3กดอันที่3ครับเส้น trend line กดปุ๊บเนี่ยเราสามารถใช้ปากกานะครับหรือใช้มือเนี่ยลากบนหน้าจอมือถือหรือคอมถ้าคอมก็ใช้เมาส์ลากนะครับนะโอเคนะครับเราก็ลากเลยครับถ้าลากจิ้มและลากนะครับในโค้ชใช้มือถือโค้ชใช้ปากกานะครับแล้วก็ใช้ iPad ในการนำเสนอนะครับนะโอเคใช้ลากจิ้มและลาก เห็นไหมครับจิ้มและลากมันก็จะเป็นเส้นออกมาอย่างนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเขาเรียกเส้นสีโค้ชชอบใช้ trend line นะครับจริงๆแล้วสีของเส้นเนี่ยเราสามารถกำหนดเองได้หมดนะครับที่เราชอบใจเลยแต่โค้ชเนี่ยยืนยันว่าโค้ชจะขอใช้เส้นสีเดิมๆซ้ำๆเพราะว่าโค้ชต้องการให้ทุกๆ ครั้งที่โค้ชสอนเนี่ยมันเป็นเหมือนกันหมดนะครับตลอด 5 ปีที่ผ่านมานี้โค้ชใช้เส้นสีนี้เลยครับถ้าเป็นเส้น trend line โค้ชจะเปลี่ยนสีเขาเป็นสีฟ้ากับสีน้ำเงิน นะครับแค่นั้นเองไม่ฟ้าก็น้ำเงินนะครับอ่ะกดตรงเส้นได้ครับเพื่อจะเปลี่ยนคุณสมบัติเห็นไหมครับพอกดค้างไว้จะมีคำว่าคุณสมบัติขึ้นมากดคุณสมบัติเสร็จแล้วก็เลือกนะครับเนี่ยรูปแบบข้างล่างสุดรูปแบบกดเข้าไป นี่ครับตรงนี้เราสามารถเลือกสีได้เราชอบสีไหนนะครับแต่ยังไงก็ตามสีเนี่ยก็ควรจะเป็นสีตัดกับสีพื้นของอุปกรณ์ของเรานะครับอย่างเช่นบนจอเนี่ย iPad ของโค้ชเนี่ยเป็นสีพื้นสีดำถ้าโค้ชเลือกเส้นสีดำก็คงไม่เหมาะ ถูกไหมครับเพราะมันก็จะมองไม่เห็นนะเนี่ยไหมครับแต่ถ้าเขาเลือกเส้นสีฟ้าเส้นสีน้ำเงินหรือเส้นสีขาวก็ตามแต่มันก็ตัดกับสีพื้นเห็นชัดเจนนะครับโอเคสรุปโค้ชเอาเลือกเส้นสีฟ้าแล้วก็ทีนี้โค้ชอยากย้ำเรื่องความหนาของเส้นนะครับเพราะบางครั้งหลายคนเนี่ยขีดมาเอามาให้โค้ชดูมันเส้นมันบางบางดูไม่ชัดไม่สะใจโค้ชชายชอบของใหญ่เส้นใหญ่นะครับเนาะเลื่อนขึ้นครับเลื่อนขึ้นนะเอา4พิกเซลนะ4พิกเซลคือหนาสุดหนาสูงเส้นส่วนใหญ่โค้ชจะชอบให้ลูกศิษย์เนี่ยตั้งเป็น4พิกเซลคือหนาสุดกดบันทึก เราและกดเสร็จสิ้นครับเราก็จะได้เส้นออกมาเป็นสีฟ้าสว่างสดใสอย่างนี้นะครับและเป็นเส้นที่เราใช้กับแนวนอนโอเคไหมครับจากนั้นโค้ชจะใช้เส้นนี้เป็นตัวแทนของเส้น trend line ณบัดนี้นะครับ trend line นะเราเรียกเป็นภาษาไทยว่าเส้นแนวโน้มนะครับและบนจอนี้คือ time frame 1 ชั่วโมงของคู่ EU ย้อนหลังไปประมาณ 10 กว่าวันนั่นเองนะครับอ่ะบนจอครับเราขีดเส้นอย่างนี้ตั้งแต่วันล่างสุดที่ขึ้นมาเห็นไหมครับจนถึงตอนนี้นี่ครับ ทุกคนดูบนจอนะครับที่โค้ชขีดมาให้ทุกคนดูนะครับนี่ ตรงนี้นะครับเห็นชัดเจนไหมครับว่าโค้ชกำลังขีดเส้นสีน้ำเงินหรือสีฟ้าทับกราฟคร่าวๆเขาเรียกการขีดทับคร่าวๆนะครับซึ่งการขีดทับแบบนี้นะโค้ชนำนักช่องนะ1ช่อง2ช่อง3ช่องครึ่งประมาณ3วันครึ่งตีว่า3วันแล้วกัน3วันที่โค้ชขีดทับเนี่ยแสดงว่ากราฟเขาเนี่ยทำตัวเองเป็นเทรนขาอะไรครับนะท่านผู้ฟังนะครับและลูกศิษย์ที่รับชมคลิปนี้ลองตอบในใจนะครับว่าถ้าโค้ชขีดเส้นทับแบบนี้ได้3วันครึ่งเนี่ยมันทำตัวเองเป็นเทรนขาอะไรตอบในใจนะครับ คำตอบคือเทรนขาขึ้นนะครับ up trend เพราะฉะนั้นทุกคนมองออกแล้วโอ้โหมองง่ายไหมครับมองง่ายมากนะครับพอเรารู้ว่าเขาเป็นเทรนขาขึ้นใน3วันนี้หรือ up trend เนี่ย สิ่งที่เราต้องทำคือว่าเราต้องหาจังหวะเข้าออเดอร์ buy ตามที่โค้ชสอนนะครับโค้ชจะขีดทับแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโค้ชจะมาสอนละเอียดเจาะลึกเข้าไปนะครับส่วนถ้ามองย้อนกลับไปอีกทีนึงครับเอาขีดเหมือนเดิมครับเส้นเดิมครับ เส้น trend line อีกเส้นหนึ่งครับมาขีดอย่างนี้นี่ครับ ตรงนี้โค้ชนับช่องครับ1 2 3 4 4ช่องครึ่งประมาณ4วันครึ่งย้อนหลังไป4วันครึ่งนะครับนะทางฝั่งนี้นะครับ4วันครึ่งนะครับเนี่ย4วันครึ่งเนี่ยเราจะเห็นว่า4วันครึ่งเนี่ยกราฟเขาทำตัวยังไงครับเขาเคลื่อนที่ยังไงครับ ทำตัวเป็นเทรนขาขึ้นหรือขาลงครับอ่ะช่วยตอบในใจหน่อย คำตอบคือเทรนขา ลงนะครับนะเห็นไหมครับเทรนขาลงเพราะฉะนั้นใน4วันครึ่งเนี่ยถ้าเราจะเลือกที่จะเข้าออเดอร์อะไรแน่นอนครับโค้ชแนะนำแล้วว่าหาจังหวะเข้าออเดอร์ sell เท่านั้นย้ำนะครับเข้าออเดอร์ sell เท่านั้นเราเรียกเขาว่า downtrend หรือเทรนขาลงเห็นไหมครับในบนจอนี้ทุกคนจะเห็นชัดเจนว่าเหมือนตัว V ไหมสวยงามไหมครับเหมือนตัว V ไหม ชัดเจนนะครับเนี่ยเหมือนตัว V นะครับเทรน ฝั่งหน้าเนี่ยเรียกเทรนขาลง downtrend ให้ sell ส่วนฝั่งข้างหลังเนี่ยนะครับฝั่งข้างหลังจัดไปหน่อยตรงนี้นะครับก็เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เขาเรียกว่านะครับ uptrend ให้ buy นะครับสรุปง่ายๆ2เทรนแล้วนะเข้าใจง่ายไหมเข้าใจง่ายนะครับถัดจากนั้นไปอีกหน่อยหนึ่งทุกคนครับเห็นไหมครับประมาณนะครับโค้ชจะใช้กรอบนะครับใช้กรอบ นะกรอบสีขาวตรงนี้นะครับที่โค้ชใช้กรอบเนี่ยใช้เวลาในการกรอบประมาณ2วันแล้วกันบนมุมขวาสุดเห็นไหมครับตรงนั้นใช้เวลาประมาณ2ช่องกว่าๆคือ2วันใน2วันนั้นกราฟคู่ EU เนี่ยนะครับทำตัวเองเป็นกราฟ sideway นะครับนะเป็น sideway sideway คือการเด้งดึงเด้งดึงอยู่ในกรอบเห็นไหมช่วงนี้งั้นช่วงนี้โค้ชถือว่าถ้าให้โค้ชแนะนำว่าควรเข้าออเดอร์ไหมเนี่ยโค้ชขออนุญาตเว้นไปก่อนยังไม่ต้องเล่นยังไม่ต้องเทรดสรุปนะครับถึงจุดนี้นะครับนะก่อนที่เราจะเข้าสู่การลากเส้นอย่างถูกวิธีนะครับแต่อันนี้เป็นการลากเส้นแบบคร่าวๆในบนจอนี้ทุกคนครับอ่ะนี่ครับตรงนี้ครับเราจะเห็นว่าเราเห็นกราฟเคลื่อนที่ลงตลอดเวลา4วันเต็มๆนะครับนั่นคือ downtrend เทรนขาลงให้เราหาจังหวะเข้าออเดอร์ sell เท่านั้นนะครับและเราจะเห็นว่ากราฟเขามีการเคลื่อนที่ขึ้นอย่างต่อเนื่องอีก3วัน3วันครึ่งต่อมาตรงนั้นเขาเรียก uptrend เทรนขาขึ้นให้เราหาจังหวะเข้าออเดอร์ buy เท่านั้นนะครับและอีก2วันถัดจากนั้นไปไอ้ตรงกรอบสีขาวมุมบนสุดนะมุมขวาบนสุดนี่นะครับตรงนี้เรียกว่ากราฟเกิดการ sideway หรือการเด้งดึงเด้งดึงซิกแซกอยู่ในกรอบแคบๆนะครับชนข้างบนแล้วเด้งลงชนข้างล่างแล้วเด้งขึ้นเด้งดึงเด้งดึงอย่างนี้เขาเรียกว่ากราฟ sideway ถ้าเป็นโค้ชตอนนี้โค้ชยังไม่แนะนำให้ลูกศิษย์ เข้าออเดอร์อะไรทั้งสิ้นในช่วงที่กราฟ sideway นั่นเองนะครับชัดเจนนะอ่ะจากนั้นโค้ชจะมาเจาะลึกการขีดเส้น trend line ครับตั้งใจฟังนับจากนี้ไปนะครับโค้ชเชื่อว่าทุกคนสามารถขีดได้ไม่ยากจนเกินไปการขีด trend line ขาขึ้นขีดอย่างไรให้มันถูกต้องตามหลักนะครับอ่ะพร้อมโค้ชจะเอารูปนี้เลยนะครับขยายขึ้นมานะครับ แล้วโค้ชก็จะเอาเส้นน้ำเงินขยับนิดนึงนะครับนี่ ทุกคนครับเราจะเห็นว่านะครับถ้าเราขยายขึ้นมานะครับเราจะเห็นว่าการขีดเส้น trend line ขาขึ้นนั้นขีดไม่ยากครับพี่น้องครับโค้ชจะขีดให้ดูเป็นตัวอย่าง1เส้นนะครับบนจอนะครับนี่โค้ชลบออกก่อนนะ โอเคเห็นไหมครับมุมนี้นะครับ trend line ขาขึ้นนะครับชัดเจนนะครับโค้ชขีดเส้นสีน้ำเงินนะครับไปแตะตรงไหนดูบนจอครับโค้ชขีดไปแตะตรงไหนอย่างเนี้ย อันดับแรกครับโค้ชขีดตรงนี้ครับเอามุมบนก่อนนะครับตรงในกรอบนี้นะครับใช้ลูกศรชี้หน่อยแล้วกันนะในกรอบนี้นะครับเราจะเห็นว่านะครับเราจะเห็นว่าเส้นสีน้ำเงินนะครับหรือเส้นสีฟ้าเนี่ยไปแตะตรงตูด นะครับตรงตูดหรือเราเรียกตำแหน่งนี้ว่าตำแหน่ง low ของกราฟใช้ตัวย่อคือตัว L ใหญ่จำได้ไหมครับตำแหน่ง low low คืออะไรคือกราฟมันขยับลงมาก่อนนะครับแล้วก็มันก็กลับตัวขึ้นไปมันก็ทิ้งตำแหน่งต่ำไว้ตรงนั้นเราเรียกว่าตำแหน่ง low L O W นะครับใช้ตัวย่อคือตัว L นะครับแตะตรงนั้นเลยครับโค้ชจะให้โค้ชสอนลูกศิษย์นะครับการขีด trend line นั้นทำได้2แบบขีดตรงเนื้อเทียนก็ได้หรือขีดตรงไส้เทียนก็ได้แต่อย่างรูปบนจอนี้ขยายชัดๆโค้ชเอาไปแตะตรงเนื้อเทียนนะครับในสไตล์ของ oktrader เราแนะนำให้ลูกศิษย์ขีดตรงเนื้อเทียนแต่ในบางสำนักบางอาจารย์เขาก็ให้เอา trend line นี้นะครับไปแตะตรงไส้เทียนก็ได้อย่างนี้เห็นไหมครับเห็นไหมอันนี้คือปลายไส้นะ เห็นไหมปลายไส้ของตรงนี้ใส่กรอบตรงนี้ปลายไส้เห็นไหมครับตรงนี้เขาเรียกขีดที่ปลายไส้นะครับแต่ว่าตั้งแต่นี้ไปโค้ชจะให้ขีดที่เนื้อเทียนเป็นหลักนะครับเอาเนื้อเทียนไส้ไม่นับนะครับแตะตรงเนื้อเทียน ขยับขึ้นหน่อยตรงนี้นะครับแตะตรงเนื้อเทียนนะครับ โอเคเนาะ เรียบร้อยนะครับ นี่คือการขีด trend line ขาขึ้นสรุป trend line ขาขึ้นให้เราขีดเส้นไปทับณตำแหน่ง low ของกราฟณจุดนั้นตำแหน่ง low เช่นเดียวกันตรงนี้ครับมุมขวามุมล่างเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็มีตำแหน่ง low อีกตรงนี้อีกอันหนึ่ง นี่คือตำแหน่ง low นะครับตำแหน่ง low สรุปว่า trend line ขาขึ้นเป็นการเชื่อมระหว่าง low กี่ low ครับดูสิ เห็นไหมเอาสรุปง่ายๆบนจอนะครับอาจจะไม่ชัดนะขยับหน่อยเชื่อมระหว่างตำแหน่ง low กี่ low ครับเนี่ยครับนี่บนขวามือนะครับตรงนี้นะครับนะ ตรงนี้นะครับเห็นไหมชัดเจนนะครับตรงไหนดีตรงนี้ เราสอนชี้หน่อย ตรงนี้ตรงปลายนิ้วนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะเห็นไหมเห็นชัดเจนไหมตรงปลายนิ้วมือโค้ชนี่นะครับตรงนี้นะเราจะเห็นว่าตำแหน่งนั้นคือตำแหน่ง low ของกราฟกี่ low ครับ2 low L เชื่อม L นะครับแตะกันอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นการขีดเส้น trend line ขาขึ้นนั่นเองนะครับ trend line ขึ้นซึ่งการขีด trend line ขึ้นนั้นขีดได้ ใช้ low ถัดกันหรือ low หนึ่งเขาเรียก low 1 low 2 low 3เราไล่เป็น step นะ low 1 low 2 low 3 low 4แต่ละยอดของยอด low เราตั้งชื่อเป็นตัวห้อยได้นะครับ เราสามารถข้ามยอดได้ไหมได้หมดเลยครับไม่ต้องซีเรียสเลยครับยกอย่างเช่นตรงนี้เราก็ขีดเส้น trend line ได้อีกเส้นใช่ไหมครับถือว่าเราขีดเส้นนี้ไป นี่นะครับ ดูนี้ นะครับลากไปปุ๊บเนี่ยเราก็เห็นว่าเขาจะไปแตะตำแหน่งนี้นะครับเห็นไหม เป็น trend line อีกแล้วครับพี่น้องครับมันแตะตำแหน่งไหนครับข้ามมาเป็น low นี้ บนสุดตรงนี้ นี่นะครับ ตรงลูกศรชี้หนึ่งจุดนะครับกับอีกที่หนึ่งตรงนี้นะครับ นี่นะครับโอเคนะครับชัดเจนไหม นี่ ตำแหน่ง low ทั้งสองตำแหน่งก็ขีดเส้น trend line ขึ้นไปอย่างนี้เขาเรียกว่าเทรนการขีด trend line ขาขึ้นนะครับย้ำนะครับการขีด trend line ขาขึ้นสรุปนะครับขีดเชื่อมระหว่างตำแหน่ง low กับตำแหน่ง low จะเป็น low 1เชื่อม low 2หรือ low 1ไปเชื่อมที่ low 3ได้ไหมได้หมดไม่จำเป็นต้องเรียงลำดับนะครับแต่ให้รู้ว่าเวลาเราขีดแบบนี้แล้วเนี่ยให้รู้ว่าเนี่ยครับกราฟกำลังอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับเมื่อกราฟกำลังอยู่ในเทรนขาขึ้นเราจึงเตือนสติตัวเองทุกครั้งว่าต้อง buy เท่านั้นนะอย่า sell นะ buy เท่านั้นอ่ะหลักการขีดเส้น trend line ขาขึ้นขีดง่ายๆแบบนี้เลยครับนะครับต่อไปมาดู trend line ขาลงบ้าง trend line ขาลงก็เหมือนกันนะครับ trend line ขาลงรูปนี้ครับชัดเจนที่เขาขยายให้ดูนะนี่เป็น trend line ขาลงการขีดเส้น trend line ก็เหมือนเดิมครับใช้เส้นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินลากมาเชื่อมมาเนี่ยครับ เห็นไหม อันนี้ก็ได้อะลากมาปรากฏว่านะครับโค้ชสามารถใช้นี่ครับ ตรงนี้คือยอด นะครับยอดตรงนี้นะครับขวาสุดนะบนจอนะครับตรงนี้ยอดขวาสุดตรงนี้เราเรียกว่ายอดอะไรครับ ยอด high นะครับยอด high ที่แปลว่าสูงนะครับพอมันขึ้นไปถึงจุดสูงสุดตรงบริเวณนั้นแล้วมันก็วกกลับลงมาทุบลงมามันทิ้งยอด high ไว้ตัวข้างบนใช้ตัว H ตัวใหญ่เป็นตัวย่อ H ฮ่องกงนะครับ H ตัวใหญ่นะครับอันนี้คือยอด high 1ยอดจากนั้นเราจะเห็นว่านะครับปรากฏว่ามันมาเจอยอด high ตรงนี้อีก1ยอด นะครับยอด high ตรงนี้1ยอดนะครับ นี่ครับยอด high เห็นปะเห็นยอด high ไหมโอเคนะครับเห็นยอด high นะครับชัดเจนนะครับมียอด high สรุปคือเนี่ยหลักการขีดเส้น trend line ง่ายมากๆครับย้ำนะครับว่าเชื่อมระหว่างยอด high กับยอด high 2 high ที่เกิดขึ้นนะครับ high 1กับ high 2ก็ได้ high 1กับ high 3ก็ได้ได้หมดเลยนะครับแต่ขอเป็นการเชื่อมระหว่าง high กับ high ยอดสูง กับยอดสูงนะครับแตะตรงนี้เขาเรียกว่า trend line ขาลงนั่นเองนะครับหรือนะครับเราจะบอกว่าครับผมขอลากเส้นนี้นะ high เลยครับ high 1ไปนู่นเลยไป high เลยอะ high 4 high 5เลยไหลไปไกลนี่นู่นเห็นไหมครับตรงนี้ก็ไปแตะ trend line ยอด high ตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้นะครับเห็นไหมเห็นยอด high ไหม เห็นยอด high ไหม ตรงนี้นะครับลูกศรที่3ตรงนี้ก็เป็นยอด high อีกที่หนึ่งเห็นไหมครับแสดงว่าบนนี้เป็นการขีดเส้น trend line ขาลงนะครับเชื่อมระหว่าง H1 กับ H2 H1 กับ H4 อะไรเงี้ยครับลากไปคือเป็นจังหวะส่วนสูง high หรือเห็นไหมครับตรงนี้มี high 3อยู่นี่ครับ จุด high 3คือตรงนี้นะครับเราสามารถขีด trend line high 3ได้ไหมได้ครับเราขีดจาก high 2มา high 3ได้ไหมนี่ขีดจาก high 2มา high 3อย่างนี้ นี่ครับเส้น trend line จาก high 2ลากมายัง high 3เอามาแตะตรงเนื้อเทียนนะครับนะโอเคคร่าวๆนะครับเห็นไหมตรงนี้ก็เป็น high 3ลูกศรชี้ตรงนี้นะครับชัดเจนสรุปทั้ง3เส้นบนจอนี้นะครับเราสามารถเรียกเขาว่าเป็น trend line ขาลงนั่นเองครับเป็นการเชื่อมระหว่างยอด high กับยอด high ที่แตกต่างกัน2ยอดนั่นเองถ้าเราขีดเส้น trend line แบบนี้ได้เนี่ยให้เราเตือนสติตัวเองเสมอว่าเราควรเลือกเข้าออเดอร์ sell เท่านั้น ย้ำนะครับย้ำนะครับ และกลับมาอีกอันนึงครับสุดท้ายท้ายสุดครับเรากลับมาดูตรงตำแหน่ง sideway และตำแหน่ง sideway เราทำยังไงเนี่ยขวาในกรอบสีขาวจริงๆ sideway ก็เทรดได้นะครับนะก็เทรดได้เช่นนะครับ sideway เทรดได้ยังไงครับเอาเส้นแนวรับแนวต้านนะครับไปวางไว้ตรงยอดบนของมันนี้ ตรงตำแหน่งยอด high ข้างบนเห็นไหมเชื่อมกันผ่านยอด high ผ่านยอด high นะครับ หรือเอายอด high นี้ก็ได้เนี่ย แล้วก็เอาเส้นแนวรับแนวต้านอีกเส้นหนึ่งไปผ่านตรงยอด low จริงๆตรงผ่านยอด high นะเราจะเรียกเขาว่าเส้นแนวต้านนะครับถ้าผ่านยอด low เรียกว่าเส้นแนวรับจำได้ไหมครับที่เขาสอนไปในบทก่อนหน้านี้นะครับเป็นเส้นเป็นเรื่องของแนวรับกับแนวต้านบนจอครับช่วงจังหวะกราฟ sideway เห็นไหมดูในกรอบสีขาวแนวนอนตรงนั้นนะครับ2วันเนี่ยเราขีดเส้นส้มนะครับเส้นส้มที่อยู่ข้างบนนะเราเรียกว่าเส้นแนวต้านจำได้ไหมครับส่วนเส้นส้มที่อยู่ข้างล่างเรียกว่าเส้นแนวรับเพราะงั้นหลักการเทรดช่วง sideway ง่ายๆครับเมื่อกราฟขึ้นไปชนเส้นแนวต้านเราก็ออกคำสั่ง sell ตรงจุดนั้นได้เลยใช่ไหมครับแล้วเมื่อกราฟลงมาแตะเส้นแนวรับเราก็ออกคำสั่ง buy ตรงนั้นได้เลยเช่นกัน อันนี้คือการเทรดในช่วงกราฟ sideway นะครับแต่อย่างไรก็ตามในหัวข้อนี้นะครับโค้ชเน้นเรื่องของเส้น trend line เป็นหลักเพราะฉะนั้นหลักการของเราคือว่าเมื่อเราเห็นเทรนด์ของกราฟชัดเจน เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าเรามีเทรนด์เป็นเพื่อนเทรดแบบเทรดตามเทรนด์ย่อมดีกว่าเทรดแบบสวนเทรนด์ครับย้ำนะครับเราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า follow trend นะครับโค้ชจะบอกลูกศิษย์เสมอว่าถ้าคุณเลือกที่จะเดินเส้นนี้ เดินสายเทรดเดอร์แบบ follow trend เป็นสาย follow trend นะไม่ใช่สายสวนเทรนด์นะถ้าคุณสาย follow trend ง่ายๆครับคุณต้องรู้ว่าเทรนด์ของกราฟเป็นเทรนด์อะไร buy หรือ sell ถ้าเทรนขาขึ้น up trend คุณก็ต้องรอจังหวะ buy ถ้าเป็นเทรนขาลง down trend คุณก็ต้องรอจังหวะ sell แล้วหลักการขีดเส้น trend line ขาขึ้นขาลงนั้นก็ตามที่โค้ชสอนครับ trend line ขาขึ้นเชื่อมระหว่างยอด low 2ยอดขึ้นไปลากเส้นฟ้าทับไป นั่นคือบอกให้รู้ว่า buy ส่วน trend line ขาลงนะครับก็เป็นการเชื่อมระหว่างยอด high 2ยอดนะครับแล้วก็ลากเส้นไป แล้วบอกให้เรารู้ว่าเราต้อง sell เท่านั้น นี่บนจอนี่คือ time frame นะครับทุกคน time frame H1 แต่เราสามารถขีดได้ทุก time frame นะครับยกอย่างเช่น time frame H4 เนี่ยอันนี้คือหน้าจอครับของคู่ EU ใน time frame H4 เห็นไหมครับใน time frame H1 H4 H4 คือแท่งละ4ชั่วโมง มันก็มีเทรนเหมือนกันหมดเห็นไหมครับอย่างช่วงนี้ก็เป็นเทรนขาขึ้นเห็นไหมบนจอเห็นไหมชัดเจนไหม นะครับนะเห็นไหมประมาณ2สัปดาห์นะครับช่องละสัปดาห์นั้นเนี่ยนี่เป็นเทรนขาขึ้น ถ้าเจอเทรนขาขึ้นแบบนี้ใน time frame H4 แท่งละ4ชั่วโมง เราก็หาจังหวะ buy นั่นเองจบง่ายๆ หรือถ้าเราเจออย่างนี้ครับเห็นไหมเราเจอช่วงนี้นะครับเป็นเทรนขา อันนี้ขาขึ้นอะไรไหมขาขึ้นใน H4 นะเราก็หาจังหวะ buy เป็นหลักนะครับ ส่วนถ้าเราเจอเขาเนี่ยเป็นเทรนขาลงแบบนี้นะครับเห็นไหมเป็นเทรนขาลงแบบนี้ เราก็หาจังหวะ sell เป็นหลักครับพี่น้อง นี่ครับเป็นเทรนขาลง เราก็หาจังหวะอะไร sell เป็นหลักนั่นเองง่ายๆนะครับเพราะงั้นในทุก time frame มันก็จะมีทั้งเทรนขาขึ้นและเทรนขาลงและ sideway ด้วยนั่นเองนะครับนี่เทรนขาลงนะเราก็หาจังหวะอะไรครับจังหวะออกไม้ sell เป็นหลักถ้าเทรนขาลงใช่ไหมครับนะชัดเจน เพราะงั้นสรุปคือการขีดเส้น trend line ขาขึ้น trend line ขาลงนั้นขีดได้ทุก time frame อ่ะไปต่ออีกนิดนึงครับอย่าง time frame day ที่เราชอบใช้กันใน time frame day เห็นไหมบนจอนี้บนจอเห็นไหม time frame day เขาเห็นไหม นี่ทุกคนเห็นไหมลากขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมเป็นเทรนราคาขึ้นเห็นไหมครับเนี่ย2ช่องคือ 2 เดือน ใน 2 เดือนนี้บนจอเนี่ย2ช่องคือ 2 เดือนเนี่ย คู่ EU เขาทำเป็นเทรนขาขึ้นงั้นแสดงว่าใน time frame day เราก็ต้องหาจังหวะเข้า buy คู่ EU ใน 2 เดือนนี้นะครับทำนองเดียวกันครับ ถ้าหากว่าเราเห็นว่าเขาทำตัวเป็นเทรนขาลงอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับบนจอนะ เป็นเทรนขาลง เทรนขาลงเกิดขึ้นประมาณ 3 ช่องก็คือ 3 เดือนเห็นไหม3 เดือนนี้นะครับเราก็หาจังหวะเข้าออเดอร์ sell คู่ EU ใน time frame นะครับใน time frame day นะครับแต่ช่อง 1 ช่องก็คือ 1 เดือน ทั้งหมด 3 ช่องก็คือ 3 เดือนนี้ เราต้องหาจังหวะเข้าออเดอร์ sell เพราะฉะนั้นสรุปครับนะก่อนที่เราจะจบคลิปนี้นะครับ การขีดเส้น trend line โค้ชถือว่าเป็นหัวใจสำคัญมากสำหรับการที่เราจะเอาชนะกราฟในการเทรด forex คุณต้องมีอย่าลืมครับ อันที่หนึ่งครับ คุณต้องมีเทรนเป็นเพื่อน นะครับ คือคุณต้องหัดเทรดแบบ follow trend หรือตามเทรนเท่านั้น อย่าไปเทรดสวนเทรนเด็ดขาด นะครับ พอคุณขีดเป็นนะครับ พอคุณเข้าใจนะครับ และเอาเรื่องนี้ไปผสมผสานกับความรู้เรื่องอื่นๆ เช่นแนวรับแนวต้าน เช่น price action เช่นเรื่องนั้นเรื่องนี้ว่าไป คุณก็จะสามารถที่จะหาจุดที่จะเข้าออเดอร์ทั้ง buy และ sell ได้อย่างแบบเขาเรียกว่า หวังผลได้เลยนะครับ ผลลัพธ์มันก็จะออกมาดีนั่นเองนะครับงั้นวันนี้นะครับ ใครที่ตั้งใจฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แล้วยังไม่เข้าใจสามารถกลับไปดูฟังซ้ำได้ตลอดเวลาครับ คลิปนี้นะครับนะในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า OK Trader Application กับรายการ Forex GURU ดีๆ แบบนี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ